สมเด็จพระพุทธจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 14 ประจำปี 2560 ณ อาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมโดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมเข้าร่วมประชุมพร้อมกันนี้พันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคณะผู้บริหารและคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในการประชุมครั้งนี้ ทั้งนี้โดยภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นลงนายประดับโพธิการจนวัฒน์โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้แถลงผลการประชุมครั้งที่ 14 ประจำปี 2560 ในวาระที่มหาเถรสมาคมได้มีมติรับทราบทั้งการปกครองการเผยแผ่การศึกษาประกอบไปด้วยการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระอารามหลวงแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนอกจากนี้มหาเถรสมาคมรับทราบการติดตามประเมินผลโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ในส่วนกลางการดำเนินจัดประชุมเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดในเดือนมิถุนายน
วัดอารากรอำเภอตากใบ
2560 จำนวน 350 รูป
จังหวัดนราธิวาส
ที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐม
เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับ
และอีกประเด็นที่น่าสนใจคือการอนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่
มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบให้มีการจัดประชุม
10 แห่ง และประจำจังหวัดราชบุรีอีก 6 แห่ง
เจ้าคณะภาค เป็นการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 14 ประจำปี 2560 นะครับ วันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 2560 ซึ่งการประชุมในวันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จ พระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ทรงลาประชุมนะครับ แล้วก็เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดไตรมิตรวิทยารามกรรมการมหาเถรสมาคมทำหน้าที่เป็นองค์ประธานที่ประชุมนะครับ ซึ่งมีเรื่อง การประชุม ที่เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองนะครับ การศึกษาการเผยแผ่เข้ามาในหลายเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของการปกครอง ในวันนี้ พระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือนะครับ ได้ นำเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อกำหนดตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอนะครับ ขึ้น1อำเภอคืออำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ซึ่งอำเภอห้างฉัตรนี้มี วัดอยู่จำนวน 61 วัดนะครับ แล้วก็มีรองเจ้าอำเภอขึ้นอีก1รูปนะครับ มหาเถรสมาคมก็มีมติเห็นชอบ พระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือนะครับ ได้เสนอแต่งตั้งพระครูปลัดสุวรรณศักดิ์ ปิยานันโท นะครับ เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัด พระเจดีย์ซาวหลังจังหวัดลำปางนะครับ นอกจากนี้พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยการใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะครับเพื่อเสนอมหาเถรสมาคม ได้ให้ความเห็นชอบในเรื่องของการตรวจ ติดตามประเมินผลโครงการในส่วนกลางนะครับ โดยเฉพาะคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าในส่วนกลางเนี่ยนะครับก็จะได้ออกไป ติดตามประเมินผลโครงการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมหาเถรสมาคมก็มีมติเห็นชอบ นะครับ นอกจากนี้ในวันนี้ พระเดชพระคุณพระพรหมจริยาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้นะครับได้เสนอให้มีการแต่งตั้งให้พระครูสุนทรธรรมานุรักษ์ วัดธารากรอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับ มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบให้มีการจัดประชุมเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจำนวน350รูปคน นะครับซึ่งจะกำหนดจัดขึ้นในเดือนมิถุนายน 2560 กำหนดให้มีการประชุม 2 วันนะครับ สถานที่จัดประชุมนั้นที่วัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ มหาเถรสมาคมมีมติเห็นอนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่ 10 แห่งนะครับ แห่งที่ 18 วัด เมืองเลนอำเภอสันทราย แห่งที่ 19 วัดสันปูเลยสลีเวียงแก้วอำเภอดอยสะเก็ด แห่งที่ 20 วัดลอยเคราะห์อำเภอเมือง แห่งที่ 21 วัดพระธาตุอุดมอำเภอฝาง แห่งที่ 22 วัดบุรพชนารามอำเภอแม่ออน แห่งที่ 23 วัดป่าเนรมิตอำเภอแม่แตง แห่งที่ 24 วัดป่าสหธรรมิการามอำเภอพร้าวแห่งที่ 25 วัดแม่อ้อยเงิน อำเภอดอยสะเก็ด แห่งที่ 26 วัดแม่อีทอำเภอเจียงดาวแห่งที่ 27 วัดป่างิ้วอำเภอสันป่าตองนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ 10 แห่งนะครับ แล้วก็มหาเถรสมาคมมีมติอนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดราชบุรีอีก 6 แห่งนะครับ ก็คือแห่งที่ 28 ที่วัดบ้านกล้วยอำเภอเมืองราชบุรี แห่งที่ 29 ที่วัดห้วยหมูอำเภอเมืองราชบุรี แห่งที่ 30 วัดรางวาน อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี แห่งที่ 31 วัดบ้านกลุ่มอำเภอบางแพ แห่งที่ 32 วัดรางบัว อำเภอจอมบึงนะครับ แล้วก็แห่งที่ 33 วัดถ้ำสิงโตทองอำเภอจอมบึงนะครับอันนี้ก็เป็น สำนักปฏิบัติธรรมของจังหวัดราชบุรี 6 แห่งนะครับก็คงมี เรื่องที่เป็นเรื่องซึ่ง มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบนะครับ ในเรื่องที่ได้มีการเสนอในที่ประชุมในวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ